วันนี้มีคำถามแต่เช้า ตอนแรกที่อ่านคำถามก็ งงอยู่มันคืออะไร เขาบอกว่าแก้สูตรซัมลาแอดได้ไหม พอนึกไปก็เอ๊ะ คงเป็นรายงานต่างๆของ ลาแอด เวลาเราดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel ยกตัวอย่างคือเขาดาวน์โหลด รายการแยกประเภท รายได้ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการโฆษณา เขาจะรวมดูค่ะว่า ฝั่งเครดิตนะคะ ฝั่ง ยอดตรงเนี้ย มันจะเท่ากับ 1,600 จริงๆไหม อันนี้เกิดจากความไม่มั่นใจ ว่า เอ๊ะ มันจะถูกไหม ด้วยความเป็นนักบัญชี ส่วนมากเราก็จะใช้ เครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ แต่เราลืมไปว่าเราซ้ำสูตรได้ แต่ มันก็ บางทีมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย เวลาเราดาวน์โหลดออกมา ถ้ามันจะเป็นเขียวๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมตรงนี้ มันจะไม่ใช่ตัวเลข มันจะเป็นข้อความ เราจะทำยังไง เดี๋ยวนะคะ เราจะ ลองทำ เราจะมาลองทำกันดูโดยการ คัดลอกคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วก็ลากลงมาคลุมตัวเลขที่เราต้องการ ซัม ที่ต้องการผลรวมทั้งหมด คลิกขวา คัดลอกค่ะ เอาลองมา ซึ่งผลรวมทั้งหมดของอันนี้ดูว่ามันจะได้ 1,160 ไหม เดี๋ยวเราจะเอามาบวกอีกเซลล์หนึ่งคลิกขึ้นมาปึ๊บ วางค่ะ วางแบบ 1 2 3 สังเกตว่ามันจะมีตัวเหมือนเครื่องหมายตกใจเหลืองๆตรงนี้ ให้เรา คลิก 1 ครั้งแล้ว แปลงเป็นตัวเลข เพราะว่าถ้ามันเป็นมีติดเขียวๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้มันจะไม่ติดสามเหลี่ยมเขียวๆข้างบนแล้ว ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเขียวๆข้างบนนั่นแสดงว่ามันเป็นข้อความ ทีนี้ เราก็เลือกเลยคลิกคุมทั้งหมด แล้วก็ไปกด ผลรวมอัตโนมัติ เห็นไหมคะ ได้ 1,160 แสดงว่า รายงานที่เรา ลาแอดที่เรา คลิกเลือกกดรายงานออกมา ยอด 1,160 โอเค ถูกต้องมั่นใจ อันนี้คิดว่าน้องคนที่ถาม อาจจะเอาผลรวมอันนี้ค่ะ ไปเช็คกับใบเสร็จทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้เราไม่มั่นใจแล้วเนาะว่า เราคีย์ครบไหม หรือยังไงอาจจะต้องเอารายการพวกนี้ไปเทียบกับใบเสร็จ และนี่ก็เป็นวิธีการที่จะ บวกตัวเลขทั้งหมดเนี้ยได้ง่ายๆ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ